ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณป้าด้วยคุณน้าด้วยครับผมคุณอาด้วย ก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครับผมก็ขอบคุณครับผมที่มีท่านที่จำวันเกิดผมได้ขอบพระคุณท่านมากๆที่ส่งคำอวยพรให้ครับผม ไม่ค่อยออกหน้ากล้องหรอก <laughs> ว่าดูดู ยังไงดูโหด <laughs> ดูโหดไป เดี๋ยว ก็มาแนะนำวิธีการปลูกชวนชมดูแลการจะเปลี่ยนดินชวนชม หรือว่าเราจะปลูกชวนชมกันในช่วงฤดูฝนเราจะทำยังไงไม่ให้ชมเราเกิดการเน่าจะมีนะ ถ้าทำให้ถูกวิธีนะ ในช่วงฤดูฝนจะทำให้ชวนชมชวนชมเราเน่าได้ด้วยว่าว่าชัดแล้ว ว่าไม่ค่อยถือ <laughs> พูดไม่ค่อยชัดโอเค เดี๋ยวดูดูงานที่ผมวางไว้บนโต๊ะกันครับผม ครับผมก็ดูงานวางบนโต๊ะ อันนี้ผมเลือกดอกชั้นเดียวนะเอาแบบไม้ที่ดู แหม <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวไปหาไปหาเจ้าเจ้า อันนี้เจ้าบาว ส่วนเจ้าเปาอ่ะชื่อเจ้าเหมียวตัวสีขาว ธรรมดานะ อันนี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนดินนะครับผม อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะสำหรับไม้ที่ดูหวานๆสวยชั้นเดียว ผมชอบไม้ชั้นเดียวนะตัวส่วนตัวชอบชั้นเดียวแบบนี้นะ ดูหวานๆสวยดี ผมชอบอะไรที่เรียบๆง่ายๆ อ่ะอันนี้เป็นไม้ดอกสองชั้นนะสองชั้นก็จะมีความโดดเด่นของเขา ก็จะมีสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นก็ก็ตามแบบที่เราชอบนะ อ่าไม้ง่ายๆแบบนี้ดูแบบธรรมดาธรรมดานะดูธรรมดา แบบนี้ก็ดูดูมีมิติมันว่าดูสวยดูมีเสน่ห์ดี ก็อาจจะดอกไม่ได้หวือหวาไม่ได้สวยมากมาย แต่ว่า เขาจะมีอ่าเอกลักษณ์ของตัวเขาเองนะ มีเอกลักษณ์มีความสวย ก็หวานหวานดี ก่อนที่เราจะเปลี่ยนดินนะ อันนี้เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับผมถ้าเราเอาออกมาแบบนี้เอาดินมาดินเก่าออกมา แบบนี้แหละใส่ถาดใส่ตะกร้าอะไรก็ตามแต่นะ รอให้ ให้เขาเซตตัวก่อนนะให้รากข้างล่างเนี่ยได้รับได้รับอากาศก่อนนะได้รับอากาศก่อน อย่างน้อยก็หนึ่งวันนะทำแบบนี้นะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันถึงสองวันในช่วงฤดูฝนนะที่เราต้องทำกันนะครับผมถ้าเราจะเปลี่ยนดินให้ชมใหม่นะ แล้วก็อย่างน้อยก็หนึ่งวันหรือจะสองวันสามวันก็ยิ่งดีนะยิ่งหลายวันยิ่งดีนะ อันนี้ยิ่งหลายวันยิ่งนานวันนะยิ่งหลายวันเอ๊ะภาษาบัตรไหนเนาะยิ่งหลายวันนี่นะยิ่งนานวันก็ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าจะให้รากเขาเซตตัวเราค่อยไปปลูกนะ จะทำให้ไม่มีอาการเน่าในตามเส้นรากแล้วก็ตามกิ่งนะครับผมในช่วงฤดูฝน ในช่วงฤดูฝนก็จะระวังกันหน่อยนะอ่าเรื่องเรื่อง เชยชมเน่านะใบที่ติดเชื้อราเราตัดทิ้งอันนี้ผมไม่ได้ใช้สารเคมีเชยชมผมเสียบไม่ติดเลยฝนตกหนักตลอดเลยมาเป็นอาทิตย์เลยนะสองอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดเลยไม่ได้เสียบแล้วเสียบไว้ก็วางไว้โดนฝนเน่าหมดแล้วนะครับผมไม่ติดเลย ต้องทำใหม่เลยต้องเริ่มใหม่เลยกันก็ไม่ติดเลยช่วงนี้ แล้วก็ยังมีปัญหาอีกนึง หนอนจะมาเจาะตาดอกที่ที่เสียบใหม่ด้วยทำให้เสียหายแล้วก็กิ่งที่เสียบต้องดึงทิ้งหมดเลย หนอนลงเยอะมากนะไม่ได้ใช้สารกำจัดหนอนนะผมไม่ใช้สารเคมี แต่ว่าก็แย่หน่อยก็ไม่ว่ากัน อันนี้เป็น ไม้ที่อันนี้ไม่ด่างมากนะตัวนี้ มีมีมีน้องท่านหนึ่งว่าอย่าเอาด่างมากนะพี่ <laughs> ทำไปให้ด้วย อันนี้ก็แบบอ่าเป็นแบบ ที่ดูใบสวยๆหน่อยเล็กๆนะยาวๆประมาณนั่นแหละนะ อ่าก็ดอกดอกซ้อนนะดอกชั้นจริงๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยทำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยทำแล้วนะทำแต่ทำในส่วนหนึ่งนะแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้พัฒนาต่อ แต่ก็มีท่านยังชอบอยู่โอเคก็เลยเริ่มแบบ ให้ขอให้ฝนน้อยลงก่อนนะเดี๋ยวจะได้ ได้ผสมขึ้นมาใหม่นะแบบนี้ก็เป็นไม้ที่ รุ่นเก่ามากเลยที่ทำเอาไว้นะรุ่นเก่ามากเป็นไม้รุ่นเก่าๆเลย ไอ้เพิ่งเล็กนะอันนี้เสียบแล้วก็ทิ้งปล่อยไว้นะขายไปหมดแล้วแหละแล้วก็จากเหลือกิ่งพันธุ์แล้วก็เสียบกับต้นเล็กๆเอาไว้เอาไว้ว่าดูว่ามือไม้เก่าๆก็จะสวยดี อันนี้เป็นไม้ใหม่นะตอนนี้นะ ดอกชั้นเดียวผมประกันให้ให้งานออกมาเป็นไม้ที่ ดูง่ายๆนะดูเรียบๆแต่ก็ไม่ใช่เรียบง่ายจนเกินไปแต่เขาก็จะมีความสวยเอ่อเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองอยู่นะ ต้องรออีก สามสี่ วันจะบานว่าตัวนี้จะดอกสวยพอใช้ได้ไหม อันนี้ชื่อว่าแม่มาลีนะ แม่มาลี ผมจะใช้ชื่อดอกชั้นเดียวธรรมดาธรรมดากับชื่อนี้นะผมชอบชื่อนี้เป็น ตั้งชื่อว่าแม่มาลีก็แล้วกันนะตอนนี้เราดูว่าดอกจะผ่านไหมจะสวยไหม อ่าเวลาใบเขาออกเต็มที่ก็ลักษณะใบแบบนี้นะ แต่ใบต้นนี้ไม่ค่อยสวยเลย <laughs> ไม่ค่อยสวย แต่จำกิ่งได้ว่ากิ่งตัวนี้จะเป็นไม้ที่กิ่งดูเล็กนะกิ่งไม่โตนะกิ่งเล็กไม่โตกิ่งไม่โตกิ่งบ่ใหญ่ไหมกิ่งบ่ค่อยใหญ่นะครับผมกิ่งบ่ค่อยใหญ่เนาะกิ่งเล็กๆอันนี้จะตามสายพันธุ์เขานะเดี๋ยวเขาจะแตกฟอร์มเองกิ่งไม่โตนะสายพันธุ์นี้เห็นไหมเทียบกับนิ้วมือผม กิ่งเล็กมากกิ่งเล็กมากเรารอรอดูดอกอันนี้ยังไม่เคยทำออกขายเลยนะอันนี้ใหม่ล่าสุดนะใหม่ล่าสุดแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมทำแล้วก็ผมรู้สึกภูมิใจเลยนะ อันนั้นชั้นเดียวดอกสีแดงผมพยายามผสมดอกสีแดงให้ได้สวยๆนะ ที่ชื่อว่าหัวใจทศกัณฐ์ ตอนนั้นกิ่งยังยังเล็กเลยนะต้องรออีกในระยะหนึ่งพอดีผมก็ไปเขี่ยเกสรไว้แล้ว มีดอกเดียวก็เขี่ยไปติดฝักถ้าจะตัดเอามาเสียบก็เสียดาย เสียดายฝักที่เขี่ยไว้ ก็พอดีกิ่งเขาเล็กกันแหละนะยังไม่สามารถที่จะเอามาเสียบได้ก็เลย เขี่ยเกสรเล่นๆไปก่อน นะครับผมประมาณนั่นแหละ ก็ไม่รบกวนเวลานานครับผมเดี๋ยวคลิปจะลงได้ช้าเนาะเดี๋ยวจะได้ดูตอนดึกกันมากไป ก็ขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรทุกคำอวยพรนะครับผมสำหรับวันเกิดวันนี้วันคล้ายวันเกิดขอบพระคุณทุกท่านมากขอบพระคุณที่ยังอยู่ด้วยผมขอใช้ขอใช้นะจะชมเป็นสื่อก็แล้วกันในการพูดคุยในการทักทายในการ ห่วงใยถามข่าวข่าวแล้วก็ ได้เป็นครอบครัวเดียวกันขอบพระคุณท่านมากขอบคุณคุณพ่อขอบพระคุณคุณแม่ ให้ผมมีคุณพ่อเพิ่มขึ้น มีคุณแม่เพิ่มขึ้น มีพี่สาวใจดีเพิ่มขึ้น แล้วก็มีน้องด้วยด้วยนะ มีน้องด้วยมีมีพี่ชายด้วยนะ มีคุณน้าด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบพระคุณ ก็จะพยายามทำไม้ตัวใหม่ออกเรื่อยๆครับผม แต่ก็ต้อง ฝนหยุดก่อนนะฝนไม่หยุดทำไม่ได้ครับผมขอบคุณมากที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ